ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้าได้คนสำคัญมากินข้าวนำอิ๋วแล้วบัดนี้ นำเสนอกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเด้อจ้ามาเก็บอัน คะน้าทะเลจ้าเป็นอันทริปแรกครั้งแรกของอิ๋วที่อิ๋วมาเก็บกันคะน้าทะเลเนาะว่าสิมาเก็บให้พี่น้องกันเบิ่งตั้งโดนแล้วจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่ากะบ่ได้เลิกบ่ได้ยามจักเทื่อมื้อนี้จ้าพี่น้องจ้าอิ๋วสิมาเก็บคะน้าทะเลมื้อนี้อิ๋วอันมีคนสำคัญสิมายามจ้าอ้ายน้อยเพิ่นสิมายามก็เลยว่าสิเก็บอันคะน้าทะเลไปอันเฮ็ดอันเมนูแซ่บๆกินนำกันจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าว่าอิ๋วหมู่อิ๋วสิพากันเฮ็ดอิหยังกินเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาลุยกันคะน้าทะเลก่อนจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่ต้นงามๆเพิ่นก็เริ่มสิเฒ่าแล้วก็เป็นดอกแล้วเนาะแต่ว่ากะบอง บางที่มันก็ยังเก็บได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮามาเก็บนำกันเลยจ้า ยังมีพ่ออ่อนพ่ออ่อนๆพ่อเลือกได้อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า อิ๋วตั้งว่าเอามีดมาเนาะเพราะว่าอิ๋วสิดึงเอาแต่ยอดอ่อนๆจ้ะพี่น้องจ๋า ปานว่านั้นมาเก็บอันผักขั้นจองเอาโลดเนาะ ดึงเอาดึงเอา ไปจ้ะพี่น้องจ๋ามาลาการอันได้เล่มเอาเนาะทีละยอดสองยอดจ้ะ อืมการนี่ การนี่บักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่มันนั่น เป็นยอดยอดตรงกลางเพิ่นแล้วเนาะนี่ เพิ่นหัวตาแตกออกมาใหม่ นี่ เด็ดโป๊ะโป๊ะเอาเลย ก่อนี่แห้งคัก ก่อนี่แห้งงามจ้ะ ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งการนี่จ้ะพี่น้องจ๋าใหญ่คัก อวบพร้อม ลมกับพัดแห้งคักจ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งยอมนี่ มีแต่ก่อใหญ่ๆ อัน แต่ว่านี่กะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านี่กะคักแล้วจ้ะนี่เต็มใกล้สิเต็มกระตาแล้วอิวพ่อแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่ พ่อกินแล้วได้กำใหญ่นึงเนาะเดี๋ยววันเดี๋ยวอยู่สิพา เดี๋ยวอยู่สิพาพี่น้องเบิ่งกันชมวิวน้ำมูนี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋าละกะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งว่า อันพี่กับน้องมื้อนี้พากันเฮ็ดเมนูอิหยังกิน ปาดคักแม่ สะอ่อนแท้ เอาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพอแล้วเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋ามีแต่ยอดอวบๆงามๆเก็บย่ำใดก็งามกับอวบคือเก่าอันเก็บจักรอบจักรอบกะกะงามคือเก่าเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมื้อนี้อิ๋วก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนจ้าเดี๋ยวอิ๋วสิเอาบรรยากาศภาพงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้อิ๋วก็ขอลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้อิวกะได้คนสำคัญมากินข้าวนำอิวแล้วด้วยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพากันมากินอัน คะน้าทะเลจ้าพี่น้องจ้ากับ่กุ้งแช่น้ำปลา
นี ครับผม
นำเสนอกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะกับอัน หยังอ้ายคะน้าทะเล
คะน้าทะเลครับ แล้วก็มี
อืมแล้วก็มี
ทอดเนื้อ
ย่างเนื้อ ย่างเนื้อใส่เกลือจ้ะพี่น้องจ๋ากับอันปลาแดกลองรู้ดูเที่ยวเอ้ยปลาร้าสับลองรู้ดูเที่ยว
ปลา ปลาไม่ใช่ แจ่วบองลองดูดูเที่ยวครับ
เออโอ้ยบ่แล้วจักเทื่อ
<laughs> มันมีแมงลงมาครับเมื่อกี้นี้ ครับ เนาะ เดี๋ยวกิน ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะครับ
ข้าวเหนียวบ้านเฮาจ้ะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้กะ <coughs> ขอจบทริปไปอันกับบรรยากาศ หลักล้านคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
นี่บรรยากาศสวยๆ
แล้วก็ อันมื้ออื่นเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเลาะไปลอง
<laughs> สิเป็นหยัง
สิพาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวมาตามมาเบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมื้อนี้ขอกินข้าวนำก่อนนำจ้า
โอเค คอยลุ้นไปนำนำกันครับ <laughs> ผมก็บ่รู้ว่าเขาสิพาผมไปเฮ็ดหยังคือกัน
เอา <coughs> เดี๋ยวมื้อนี้ขอมื้อนี้ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสี่ทุ่มแล้วจ้า
โอเค แม่นครับ หิวแรงผมหิวแรงสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้หลันกล้องช่องเพิ่นตรงนี้ไว้ว่าบัดนี้มาซิมเด้อจ้าอันผู้ไทยก็ว่าแม่นไผดอกจ้าผู้เก่า
ผู้เก่า <laughs> จำเสียงเอาเด้อพี่น้อง
ผู้เก่า คือเก่า
บ่ได้เห็นหน้าผมเด้อ
อันผู้เก่าคือเก่าอันกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะ อัน เป็นตาแซ่บคือหยังนี้
<laughs> นี่
นี่อ
นี่คะน้าทะเลืเนาะครับผม
มกับแรดิต
เห็นบ่เนี่ย
ขนาดทะเลแรดิต อ่า จักหยังดอกหลายอย่างในสวนจ้ะพี่น้องจ๋า
จากสวน <laughs>
อืม อืม
แซ่บบ่
อืม
ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียว
อืม
มีอันนี้พร้อม
อืม อืม
แซ่บ <laughs> หิวแล้วผมก็หิวแล้ว นี่มีเนื้อพร้อมครับผืม
อ ม
เนื้อกับแจ่วบองลองดูดูเที่ยว ส่งตรงจากประเทศไทยครับ
แม่นจ้ะ
นี่
อยู่ไปแบกมากว่ะ
<laughs>
แซ่บหลายพี่น้องถ่ายให้เพื่อนเบิ่งวิว
ครับ อ่ะ ให้เบิ่งวิวให้เบิ่งวิว
หลักล้านของเฮา
บรรยากาศดีมากครับทุกคน บรรยากาศดีอีหลีครับ นี่ อยู่บ้านริมรั้วอิสานเด้อพี่น้องเด้อ
ริมรูดูเที่ยว
<laughs> ริมรั้วดูเที่ยว ซุมสองคนนี่หาเปลี่ยนตั้งแต่ชื่อช่องเจ้าของ <laughs> นี่เนาะครับ เป็นข้าว เป็นข้าวบาร์เลย์เนาะครับผม เอ๊ย บาร์เลย์นี่บ่น่าจะมีอันนี้เนาะครับผม อ่า น่าจะเป็น wheat เนาะ แม่นบ่ น่าจะเป็น wheat
จากไอ้
แม่นบ่ นะครับ อืม บ้านเพิ่นนี่นะครับ บรรยากาศดีดีครับ อยู่ติดกับทุ่งนาเนาะครับผม ทุ่งนานี่เขาเจ้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเนาะครับ เขาเจ้าปลูกบ่ซ้ำกันเดะ นะครับ